สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าวันนี้นะครับน้องมีวัตถุมงคลนะครับหลวงปู่จือนะเจริญพรหันข้างห่มคลุมนะฮะได้มาแบ่งปันชุดนี้ในราคาพิเศษให้พี่น้องได้รับกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็นะฮะชอบถูกใจองค์ไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ วันนี้ก็มีมานำเสนอนะครับทั้งหมดนะฮะสิบหกองค์สิบหกรายการครับพี่ชายนะครับนะมีรายการสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็นะชอบถูกใจองค์ไหนก็ปิดกันเข้ามาได้นะครับนะราคาพิเศษทุกองค์ครับสำหรับ อี พี นี้ นะครับ อี พี นี้ครับนะมีมาแบ่งปันนะครับองค์ละสองร้อยนะครับประมาณสิบสองรายการนะครับแต่ถ้าจับคู่เหลือเพียงแค่สามร้อยเท่านั้นนะครับวันนี้มีมาพิเศษให้พี่น้องกันเลยครับนะมีมาไม่มากครับนะลองเลือกองค์ที่ชอบองค์ที่ถูกใจดูพี่สำหรับ อี พี นี้นะพิเศษให้เฉพาะ อี พี เท่านั้นเท่านั้นนะครับ มารายการที่หนึ่งครับรายการนี้มาซีนเดิมเลยพี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับผิวลุ้งนะครับห่มคลุมนะฮะยันบ่วงนาคนะครับนะพญานาคเก้าตระกูลลงยาเต็มระบบพี่ด้านหลังนี่ฮะลงยาพญานาคเต็มระบบเลยด้านหลังเลขโค้ดเบอร์สี่สิบสองนะครับนะฮะใช่ไหมพี่นะเลขโค้ดเบอร์สี่สิบสองนะครับรายการนี้พี่นะฮะองค์ละสองร้อยบาทหมดเลยนะครับนะอ่าตั้งแต่รายการที่หนึ่งถึงสิบสองนะครับองค์ละสองร้อยบาทหมดเลยนะครับนายกคู่สามร้อยเฉพาะ อี พี นี้เท่านั้นนะฮะมีมาแค่สิบสององค์เองครับได้มานิดหน่อยครับได้มานิดหน่อยนะครับมาจัดให้พิเศษให้พี่น้องครับรายการนี้รายการที่หนึ่งครับ รายการที่สองครับรายการนี้เป็นเนื้อ super black rhodium นะครับหน้ากากทองเหลืองขอบแดงครับนี่หน้ากากทองเหลืองขอบนี่ขอบทองพี่ นี่ฮะ สวยๆกันเลยครับเนี่ยเลข code number หมายเลขเจ็ดตัวเดียวหลักเดียวฮะเลข code number หมายเลขเจ็ดตัวเดียวหลักเดียวนะครับรายการที่สอง ต่อมารายการที่สามครับเลข code number นะครับหมายเลขหกสิบนะครับเลข code number หมายเลขหกสิบครับเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะหน้ากากสามกษัตริย์ครับเนื้อทองแดงผิวลุ้งหน้ากากสามกษัตริย์ครับพี่นี่ฮะสวยๆกันเลยพี่นะฮะรายการนี้รายการที่สามนะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับรายการที่สี่ครับเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งหุ้ยพื้นลงยาขาวห่มคลุมส้มนะฮะเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบหกนะครับเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบหกนะฮะสวยๆเลยนะครับนะองค์ที่สี่นะครับนี่ฮะ ต่อมาองค์ที่ห้าครับองค์ที่ห้าเป็นรายการเดียวกันเลยพี่ชายนะครับนะนี่ฮะอ๋อนี่ขอบชมพูนี่ครับนะเลข code number หมายเลขสองเจ็ดนะครับเลข code number หมายเลขสองเจ็ดนะครับนี่ฮะสวยๆเลยครับนะทองนี้ทองเหลืองผิวลุ้งนะฮะ นี่ฮะลองดูนะครับนี่รายการที่ห้านะครับ ต่อมารายการที่หกครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินคุยพื้นลงยาม่วงนะครับเลข code number หมายเลขสิบสี่นะครับเลข code number หมายเลขสิบสี่ครับลงยาม่วงมหาอำนาจขอบขาวครับนะรายการที่หกครับนะฮะขอแบ่งปันพี่น้องที่นะฮะสองร้อยบาทยกคู่สามร้อยพี่แต่เฉพาะ อี พี นี้พิเศษเท่านั้นนะครับต่อมาครับรายการนี้เป็นเนื้อไทเทเนียมนะฮะเป็นเนื้อไทเทเนียมหน้ากากนะครับเลข code number หมายเลขสิบตัวเดียวหลักเดียวนะฮะผิวลุ้งๆสวยๆอย่างนี้เลยพี่เจริญพรหันข้างห่มคลุมขอบไข่ปลาครับรายการนี้นะครับรายการที่ เจ็ดครับนะฮะ ต่อมาฮะรายการที่แปดครับรายการนี้นะครับนะเป็นเนื้อมหาชนวนผิวลุงเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบห้าหน้ากากอัปปาก้าซาตินลงยาขอบน้ำเงินลงยาจีวรครับนะฮะรายการที่แปดครับนะฮะ ต่อมาครับรายการที่เก้าครับรายการนี้ลงยาส้มขอบน้ำเงินครับนะ เนื้อมหาชนวนนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบหกเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบหกนะฮะลงยาส้มสวยๆครับพี่นะรายการที่เก้านะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบครับรายการที่สิบเป็นเนื้อทองแดงซาตินคุยพื้นลงยาแดงห่มคลุมส้มขอบฟ้าเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดตัวเดียวหลักเดียวครับนะรายการที่สิบครับนี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะฮะลงยาค้าสีต่อเก้ารอบห่มคลุมส้มค้าสีเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเบิ้ลครับหมายเลขสามสิบสามต่อเก้ารอบครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองครับรายการนี้นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดสิบหกเนื้อหาชนวนโบราณคุยพื้นลงยาฟ้าห่มคลุมขอบดำครับรายการนี้นะครับนะแบ่งปันพี่น้องนะครับสองร้อยบาทเลขลกคู่สามร้อยพี่นะครับรายการนี้สวยๆกันเลยพี่นะครับหมดแล้วหมดเลยพี่นะได้มาเพียงแค่สิบสององค์เท่านั้นนะฮะสำหรับยกคู่นี้ครับต่อมาครับเป็นรายการนะฮะรายการที่ไปนะครับองค์ละ นะฮะ เป็นราคาต่อองค์นะครับ รายการนี้ครับเป็นเนื้อนวะพายทองนะครับเป็นเนื้อนวะโบราณพายทองนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดศูนย์นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดศูนย์นะฮะตอกนวชัดเจนพี่บนห่วงรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะพี่รายการนี้เนื้อนวะแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับนี่ฮะรายการที่สิบสามครับ ต่อมาครับสิบสี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อแบล็กโรเดียมพ่นทรายนี่ฮะลงยาเรืองแสงนะครับด้านในนะครับนี่ฮะเพ้นเสมือนจริงนะครับนะหน้ากากเพ้นเสมือนจริงนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบสี่ครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทยกคู่เอาไปห้าร้อยพี่นะครับยกคู่เอาไปห้าร้อยครับนะฮะต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นรายการเพ้นเสมือนจริงหน้าหลังเลยครับเพ้นเสมือนจริงหน้าหลังเลยพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเบิ้ลหมายเลขหนึ่งหนึ่งครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเบิ้ลหมายเลขหนึ่งหนึ่งครับนะเพ้นพิเศษหน้าหลังครับรายการนี้ลงยาเพ้นพิเศษหน้าหลังครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องนะครับรายการนี้รายการที่สิบห้าแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทนะครับแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับ รายการที่สิบหกครับรายการที่หกรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลเงินนะฮะนะกระไหลเงินไล่ไล่สีนะครับนะขอบแดงพี่ลงยานาพญานาคเก้าตระกูลพี่เลขคนเบอร์สามสิบห้ารายการนี้ผมขอที่สองร้อยบาทครับรายการนี้ผมขอที่สองร้อยบาทนะครับรายการที่สิบหกนะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปครับนะรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดขอเป็นองค์นี้ครับองค์สุดท้าย สิบเจ็ดองค์นี้องค์สุดท้ายเอ้ยสิบเจ็ดมีสิบแปดสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดเป็นรายการนี้ครับนะเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบห้านะครับหน้ากากสองกษัตริย์เงินทองพี่ลงยาลายพรางครับลงยา ยายพรางครับพี่นะสวยๆพี่นะองค์นี้ผมขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบแปดครับรายการสุดท้ายครับรายการที่แปดรายการสุดท้ายครับรายการเป็นเนื้อสองกษัตริย์ลายเสือครับเป็นเนื้อสองกษัตริย์ลายเสือพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบสองเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบสองนะครับรายการนี้เป็นเนื้อสองกษัตริย์ลายเสือครับรายการที่สิบแปดครับนี่ฮะ สวยๆพี่นะ นะรายการที่สิบแปดนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะ นะฮะสำหรับนี้ก็ มีทั้งหมดนะฮะสิบแปดรายการพี่นะชอบใจกันไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ